เราจะเจอไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน ผมเจอไอ้นี่ ฟนูเนเธอร์ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเรา เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มีอะไรอ่ะ ทัชเจเอตัวเอง เฮ้ย เอาเรื่องจัด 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 เจอของดี เฮ้ย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับผมพบกับผมกับเกม Minecraft ว้าว Minecraft เฮ้ย Minecraft เหรอเนี่ย โอ้ my god Minecraft เหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาอวดอะไรยักอย่างหนึ่งเฮ้ย จะเกมอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลง add-on เล่นกับอันนี้กัน แต่ว่าตอนนี้เรายังเป็นน้องตัวนี้อยู่นะ แต่ว่าใน UI บางอย่างมันก็ไม่ได้เนาะ
ว้าว
ตัวละครไม่โหลดนะ เหมือนตัวละครจะไม่โหลด โอเค ตัวละครเราจะเป็นตัวนี้นะครับผม เรามาทำ challenge นะครับผม ในการที่เราจะตัดไม้โดยที่ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะ
What?
มาหาเพชรโดยการที่เราจะไม่ตัดไม้
Yes?
แล้วมันจะทำได้ยังไงหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า challenge นี้ผมจะทำได้ไหมโดยการที่ไม่ตัดไม้ แต่ว่าต้องหาเพชรให้เจอนะครับผม ไปแล้วเราเริ่มสร้างโลกกันเลย สร้างโลกใหม่นะครับทุกคน แต่ว่าพอพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสวยอยู่นะ ก็ถือว่าสวยไปในแบบหนึ่ง แล้วก็เอาชีวิตรอดนะ เราจะไม่นี่นะ เราก็จะแบบไม่โกงอะไรเลยนะ seed ก็ไม่ใช้นะ ผมจะไม่ใช้ seed นะ ผมจะหาหมู่บ้านละกัน เพื่อไม่นี่ ผมมีแล้วก็ไม่ใช้นะ ผมจะไม่ใช้นะ หิมโมโนโมนัสก็ไม่ใช้นะ ถือว่าเป็นการที่นี่นะครับผม นั่นแหละคนสูตรนะ ผมปรับตรงนี้เลย ผมปรับให้แบบสดๆเลย ผมจะไม่นี่เลยนะ ปกติ
Aha.
อันนี้เราก็จะไม่เปิดนะ ไม่เปิดเลยเลย Resourcepack ก็จะ ผมก็จะใส่ไปนิดนึงนะ เพื่อเป็นความที่แบบจะอันนี้ แต่ว่ามันน่าจะแหลกพอสมควรละ แต่ว่านั่นแหละ ก็เราจะใช้เป็นแพ็กสละไม่ลอย แล้วก็ดู frame rate แต่ผมจะใส่ไม่เยอะเพราะว่ามันไม่น่ารับไหวเอาจริงนะ ไม่น่ารับไหวอ่ะ แล้วก็เปิด frame rate แล้วก็จะเอาไอ้อันนี้ไปด้วยนะ คือเป็นไอ้ตัวเหลืองๆนะ ฮึบ โอเค โอเค มันมี dark mode ด้วยแต่ว่าผมไม่ใส่นะ เพราะว่ามันจะเสียเวลา ไหนๆก็มาแล้ว กดใช้ไปด้วย เป็น dark mode ไป เปิด dark mode เสร็จปุ๊บผมก็จะเปิด ผมจะไม่เปิดภาพสวยแล้วสินะเพราะมันจะไอ้นี่เนาะโอเคแล้วก็จะใส่ action ไปโอเคแล้วก็ จะใส่เสียงไปฟึบเสียงสมจริงฟึบโอเคแล้วก็จะใส่ไปประมาณนี้เนาะ จะใส่ไปทั้งหมด ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ ทั่วโลกก็จะมีอันนี้อยู่แล้วก็คือผมใส่ไปทำไมวะ เดี๋ยวลบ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  ใส่ไปแล้วโอเค Dark Mode ผมใส่ไปเผื่อนะเพราะใจนี้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ภาพสวยนะผมใส่โลกปกตินะ โอเคแล้วก็มี add on ไม่ใช้ add on ไม่ใช้แล้วก็การทดลองก็ อันนี้คือไม่ใช้นะเพราะมันมีปัญหาแล้วเราก็กด โลกของฉันไปแล้วก็กดสร้างกันเลย ผมบอกเลยนะสร้างสดๆนะไม่ตัดสักแอะเลยนะตรงนี้ห้ามตัดนะคนตัดต่อห้ามตัดนะ
Aha.
คือเป็นการที่แบบว่าฟันต่อฟันนี่ ดูภาพโหลดซะก่อนน้อง
Wow.
เราจะไม่ตัดไม้ทุกคนตามที่เราบอกคือเราจะไม่ตัดไม้เราจะเดินตรงไปหาหมู่บ้านเลยเราจะไม่ตัดไม้ นี่ โหมีแกน X แกน แล้วมาเกิดอะไรในน้ำฮัลโหลพี่ โอ้โห ช่างใจร้ายใจดำผมจะแตกแต่เริ่มเลยพี่ใจเย็นเด้อ ขึ้นก่อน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 ใจเย็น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  โอ้โห my god จิตใจทำด้วยอะไรนี้ โอ้โหคือให้ผมแตกแต่แรกเลย ใจเย็นเด้อพี่เด้อให้ผมแตกแต่แรกเลยเหรอ โอ้โหให้ผมแตกแต่แรกก็อย่างงี้ก็ไม่เอาเด้อเดี๋ยวนี่มาแล้ว นี่ดูแมนิชั่นนะทุกคนเอ้ย เอาเรื่องจัด มาดูเลยเนี่ยไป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  นี่ขนาดภาพปกติแทบจะไม่รอดอยู่แหละมา โอ้โหแล้วก็เปิดมาเจอถ้ำเลยแต่เราห้ามคราฟของไงประเด็นนะเอ้ยไม่ใช่ห้ามคราฟของเราห้ามตัดไม้ไงทุกคนเออ เดินตามหาหมู่บ้านก่อนไหมตอนนี้ไปเดินตามหาหมู่บ้านก่อน เดี๋ยวเหมือนจะเจอซอมบี้เดี๋ยวขึ้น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 ผมได้ยินเสียงซอมบี้เต็มหูเลยแป๊บนึง โอ้ ไม่นะ ไม่นะไม่นะ
Surprise, motherfucker.
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอ้ไม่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 เราไม่ทำอย่างนี้กันเราไม่ทำอย่างนี้กันไม่เอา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  อ๋อเดี๋ยวผมเข้าใจแล้วผมต้องดูฉากตายนี่ว่ะเฮ้ยครับผมครับผมสวย อุ้ยตายแบบนี้เลยว่ะ มา โอเค เอ้า เดี๋ยวนะ ผมก็เกิดด้านบนอยู่นะ เดี๋ยว โดนแอะแอะนะ เดี๋ยวโดนแอะแอะนะ อันนี้เรียกว่าโดนแอะแอะนะ เดี๋ยวผมหาหมู่บ้านสักครู่ทุกคน โอ้โห แล้วหานานเลยเนี่ย ทีนี้ละนานเลย โอ้โห ห้ามตัดไม้เขา คือมันห้ามตัดไม้ไง แต่ผมจะต้องตายอีกรอบ ผมจะหาหมู่บ้านเจอเนี่ยพี่ เอว หาหมู่บ้านเจอเธออย่างแรกอะ เราจะเจอไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน โอ้โห ผมเจอไอ้นี่
Oh my god.
ไปดู Nether เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเรา เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มีอะไรอ่ะ เจ๊เอ๋ตัวเอง เฮ้ย เอาเรื่องจัด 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 เจอของดี เฮ้ย obsidian เดี๋ยว จะบอกว่าได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ จริงจังปะเนี่ย มี2แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ เอาเรื่องจัดทุกคนผมเจอของดี เสียงบล็อกแบบสุดยอดไปเลย แต่ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า มันน่าจะไม่นี่นิดนึง แต่ตอนนี้เราไปหา แล้วประเด็นคือผมมีขวานก็จริงแต่อะไร นั่นก็คือผมไม่ให้เป็นทำ challenge ไม่ขุดไม้ไงพี่ โอ้โห ไม่ตัดไม้ชาย โอ้โห แล้วทีนี้ผมจะหายังไงล่ะพี่ ผมคือจะมาน้อยใจแท้ เดินหาหมู่บ้านแป๊บมานี่ เดินหาหมู่บ้านก่อน โอ้โห แล้วอีกไกลเลยทีเนี้ยมา
A few moments later.
เฮ้ย คือแบบเดินหานานมาก หมู่บ้านก็หายากเกิน จนแมงมุมแมงอะไรเนี่ยผมเดินหามาเป็นวันสองวันแล้ว โอ้โห เดี๋ยวขอ มันจะมีให้ผม เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มีกล่องให้ผมด้วย ใครประทานให้ผมวะ แบบตึงอ่ะ เดี๋ยว ถ้ากล่องนี้มีเพชรนี่ ผมจบคลิปได้เลยนะ เฮ้ย เอาจริงดิ มีปะวะ เปิดทุกคน 3 2 1 เฮ้ย LOL ใครจัดไว้ให้ผมอะ มีใครเขาเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมวะเนี่ย เอาอย่างตึงเวอร์ โอ้โห ขอบพระคุณมากครับ LOL ผมขอให้ของผมด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่มีใครแอะแอะผมนะ ไม่มีใครทำอะไรผมนะ ไม่มีใครทำผมนะ เฮ้ย ทุกคนเราได้เพชรแล้ว เฮ้ย เวอร์ โอ้โห ทางนั้นขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย จบคลิปละกันนะทุกคน เฮ้ย เวอร์ โอเคครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผมเจอเพชรแล้วครับ ยาฮู เจอกันครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ